แสนอะไร คุณรำไพ นามวงศ์สุทธิรักษ์ จากวันนี้ ต่อไปไม่มี คุณรำไพอีกแล้ว หลับเถิดหนา หลับตาให้สนิทตลอดกาล สิ้นทุกโศกภพนี้ที่เจ็บป่วย ก็เพราะด้วยโรคร้ายได้เข้าสาร จึงต้องลารับร่างทิ้งอังคาร ขอให้ พี่ ขอให้คุณรำไพ ไปดี มีความสุข ละทิ้งทุกโรคภัยได้สดใส ยังภพภูมิเบื้องหน้าฟ้าอำไพ อย่าห่วงใยคนข้างหลังยังอยู่ดี ความดี มากลากล้นในโลกนี้ เราพี่น้องเพื่อนพ้องได้จดจำ สิ่งที่ คุณรำไพ ได้ทำไว้ในโลกนี้ ขอเชิญเทวราชอันสูงสุด รับวิญญาณอันพิสุทธิ์สู่ชั้นฟ้า ส่งเทวินมารับ ศรีกัญญา ด้วยเทิน เพื่อเป็นการไว้อาลัยดวงวิญญาณของคุณรำไพ นามวงศ์เป็นครั้งสุดท้าย ขอเชิญทุกท่านนั่ง มรณสติ สงบนิ่ง ประมาณหนึ่งนาทีเชิญครับ